สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Dr.สามปิ Channel ครับ ตอนนี้ หลังจากที่ว่าได้อัดคลิปไปหลายมือครับกับพายุเขานะครับแล้วช่วงนี้ก็ พายุก็เริ่มซางๆลงมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านตะบานะครับ หมู่6ตำบลนาชีนวลอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะตอนนี้ มื้อนี้เขาก็อยู่หมองเก้านี่แล้วครับดอนเสือฟาร์มครับ มื้อนี้เขาที่พาเบิ่งมุมนี้บ้างเนาะครับเนาะบ้านในเบิ่งนะครับมุมนี้สวนของเพิ่นนะครับ ครับแต่เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิมีวิธี การเอียงเฮ็ดเทคนิคเอียงให้เฮาเบิ่งอีกเนาะมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งนำเพิ่นเลยเด้อครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่ เป็นไงเนาะมื้อนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ พอด
มีเอียงเทคนิคหยังเนาะครับมื้อนี้
ีบรรยากาศมันเป็นใจ ก็สิว่าสิมาปลูกพริกลงอีกรอบสองพอรุ่นแรกหลังจากที่ผมปลูกเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือรุ่นที่สองครับรุ่นที่สอง
ทางพุ่นมาครับทางพุ่นมาครับ
รุ่นที่สองที่ปลูกอันนั้นคือรุ่นแรกครับรุ่นแรกที่ปลูกไปได้ประมาณเดือนกว่านี่แหละครับ
นี่รุ่นแรกนะครับ ประมาณจักเดือนกันนะครับ
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าๆมาครับ
เดือนกว่าครับแล้วอันนี้คือมาชดเชยต้นใดที่มัน บ่สมบูรณ์หรือว่าค่อนข้างเป็นโรคมีปัญหาก็ดึงออกปลูกใหม่ครับ
ครับ
ปลูกใหม่ครับอันนี้คือพริกที่ปลูกสำหรับพันธุ์นี่คือพันธุ์ จินดาแดงครับจินดาแดงที่ผมเพาะไว้ได้ประมาณ30กว่ามื้อแล้ว ก็เลยลงหลุมปลูกครับ ครับนะครับที่ปลูกพริกเด้อนี่ผมปลูกลงดินเลย พอผมพ่นดินแจงดินมาเรียบร้อยแล้ว แจงดินแต่งพ่นดินไว้ หลายรอบแล้วมีการว่านปูนขาวเรียบร้อยแล้วใส่ มูลสัตว์ <coughs> ผมใส่มูลวัวผสมกับ แกบเก่า แล้วก็นาดิน ครับ เก็บพริกพันธุ์จินดาแดง ครับ รู้สึกว่าพันธุ์นี้ตลาดเขาจะต้องการตลาดต้องการดี
เจ้าต้องการหลายรสชาติเผ็ดเนาะครับใช่
ครับ รสชาติเผ็ด ติดหน่วยโดก
ครับ
ตลาดต้องการครับ ผมปลูกได้ครับ ครับอันนี้ก็
อีกต้นหนึ่งข้างไหนครับ
ครับอีกต้นนึงปลูกชดเชยไปครับชดเชย ต้นที่ว่าสมบูรณ์ ต้นที่ค่อนข้างที่เป็นโรคเท่ากับ
อันหลังจากห้องกล้ามาแล้วจักอาทิตย์ครับเนี่ยมันจังไหนไงทำไมครับ
ผมกล้าไว้กับประมาณ25 ถึง 25 มื้อถึงเดือนหนึ่งนะครับ25 มื้อถึงเดือนหนึ่งแล้ว
พายุกับเขาเนาะครับเนาะดินกับแฉะๆจังหน่อย
ก็ได้ประมาณ 3-4 ใบนะครับกำลังหมอปลูก
ครับ
ถ้าต้นกล้าแก่เกินไปมัน <coughs> ก็รู้สึกว่าการเจริญเติบโตมันก็ค่อน ช้า
ครับ
ครับเอาการเลือกต้นกล้าปลูกเขาต้องเลือกต้นที่สมบูรณ์ บ่เป็นโรคบ่เป็นโรคต้นค่อนข้างอวบสมบูรณ์ครับคือการเลือกต้นกล้าพริกครับ ครับอันนี้ก็ปลูกชดเชยต้นที่ ถึงเก่าแล้ววันนี้ผมก็สิพาพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งการทำสาวพริก ต่อเลยครับเด้อ
อืม เอ้อันพ่อใหญ่ครับการทำสามพริกนี่มันคือเอียงครับ
คือการทำสาวพริกนี่ เป็นการ <coughs> ทำให้เจริญต้นเจริญเติบโตบ่แค่แกนครับ
อืมครับ
เพราะว่าพริกนี่ถ้าเราไปทำสาวปั๊บมันก็ต้นค่อนข้างแค่แกนบ่สมบูรณ์
ครับผม
ให้ผลผลิตก็น้อย
ครับ
ได้บอกง่ายว่าได้น้อยรุ่นได้น้อยรุ่น
ครับ
ถ้าเรา ทำสาวเพียงสิปั๊บมันก็โอกาสได้2 ถึง 3รุ่น
ครับเฮ็ดจังไดครับนี่
ผลผลิตก็สิเพิ่มเติมอีก คือ
การทำสาวพริกคือแบบใดครับ
ทำสาวพริกปั๊บนี่ หนึ่ง เขาเลือกไว้ประมาณสัก2ช่อหรือ3ช่อ
อืม
เขาก็จับต้น <coughs> พอแข็งแรงกับบิดซ้าย
ครับ
บิดขวา บิดซ้ายบิดขวาครับเอาออกครับ
อืม
ดอกพวกนี้เขาก็พยายามเด็ดออกคือเขาบ่ต้อง ท่านต้องการเอา
ผล
ผลผลิต
อ๋อให้มันสมบูรณ์กว่านี้ก่อนจังค่อย
ผลผลิต ต้นมันสมบูรณ์กว่านี้
เอาพ่อใหญ่ครับผมสงสัยว่าอีหยังขาวๆนี่ครับอยู่ในใบนี่ครับบางเทื่อ
อันนี้คือช่วงนี้มันช่วงฝนเนาะ
ครับ
ช่วงฝนตกทุกพายุเขาผมเลย
อืม
หว่านปุ๋นขาวการขาเชื้อรา
ครับผม อืมครับครับ
ปรับสภาพดินพร้อม
ครับ
ครับพร้อมนะครับ
เอ๊ะมันมีวิธีการเลือกบ่ครับว่าช่วงไหนควรทำนมสาวต้นไหนควรทำบ่ควรทำไหมครับ
คือต้นลักษณะ ที่มันแตกกิ่งเล็กๆน้อยๆออกสินี่สมควรทำออกคือเขา
อืมมันแต่กิ่งเล็กน้อยเหรอ
แตกกิ่งน้อยออกเขาต้องการเอาไว้แค่2ช่อ
ครับ
2ช่อเพื่อความเจริญเติบโต
อืม
นะครับ ครับดอกนี่ติดมันเต็นสิมันเขาก็จะเพิ่มเอา
ครับดอก
เพราะว่ามันสิให้ผลผลิต น้อยแล้วก็
อืม
ต้นหน่วยมันก็ค่อนข้างสิว่า บ่สมบูรณ์
อืม
มาได้เขาพยายามแต่งครับ
ครับ
แต่งพริก แล้วพริกนี่ ต้องขยันนะครับต้องขยันตรวจสอบ ทุกมือเลยล่ะยังเกือบคู่มือพอมันแตกยอดไว้เนี่ยลักษณะนี่คือนี่
อืม ใช้พยายามเด็ดครับผมขอเบิ่งชัดๆนะครับ
ครับแตงซี่นี่คือเขา
มันแตก
เลือกกิ่งที่เขาบ่ต้องการออก
ครับเอาติ้งขีดไล่กันบ่ครับคือจังไดครับ
กิ่งขี้ไร่หรือว่ากิ่งบ่สมบูรณ์นั่นแหละว่าง่าย
อืมครับเอาทิม
เขาเลือกไว้จะเกิน2ช่อนี่เขาก็จับ
อ๋ออย่าเกินสองช่อสองงามเท่ายังไง
สองงามเขาจับต้นให้แน่นพอยุ่งต้นให้แน่นแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวา ออก ครับ
อ๋อก็สิเหลือสองช่อสองงานี่คือจังว่าเนี่ยบ้านเฮาเนาะ
สองช่อครับ ครับบัดนี้ต้นก็สิสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ให้ผลผลิตค่อนข้างสูงได้หลายรุ่นว่าไง
ครับ อืม ครับได้หลายรุ่นมาครับ
ได้หลายรุ่น
เก็บได้ไปหลายรุ่นมาครับ
ครับสิบ่เสียเวลาเขาปลูกน้ำครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็คือพริก พัน
อันนี้อิหยังครับพันหยังนี่
ธุ์จินดาแดงครับ
อันนี้จินดาแดง
จินดาแดงครับนะครับนี่นะเขาเลือกกิ่งพยายามเลือกกิ่งออกกิ่งที่บ่ต้องการออกเพื่อ
อืม
<coughs> ให้ต้นมันสมบูรณ์
ครับ
ได้ผลผลิตหลายว่าง่าย
ครับครับครับ
ผลผลิตหลายครับ
มีเทคนิคหยังเพิ่มเติมบ่ครับพ่อใหญ่ มื้อนี้
ก็คือ การปลูกพริกนี่คือต้องว่าง่ายต้องใส่ใจดูแลรักษา
ครับ
รักษามันตรวจสอบ
จังทางพุ่นแม่นบ่ครับทางพุ่นก็
ครับปลูกพริกครับ
เฮ็ดแล้วแม่นบ่ครับหรือว่า
เรียบร้อยแล้ว
ครับครับครับ
คือต้องคอยตรวจสอบคอยสังเกตเกือบคู่มือ
ครับ
เกือบคู่มือเพราะว่าปลูกพริกนี่เฮาต้องมันตรวจสอบ
ต้องหมั่นตรวจสอบบ่ครับ
ต้องมันตรวจสอบ เรื่อยๆเพราะว่าพริกนี่ค่อนข้างที่การใจใส่ เขาต้องตรวจสอบ
ใส่ปูนขาวเพื่อหยังพ่อใหญ่
หนึ่งปูนขาวกับ หนึ่งนอกจากปรับสภาพดิน เป็นกรดเป็นด่างแล้วยังป้องกัน พวกโรคหรือว่าพวกมดนะเตี่ยมดที่
อืม
เป็นตัวนำ
ครับ
โรคต่างๆมาสู่พริกได้ครับ
ครับครับ มีเทคนิคหยังต่อบ่ครับพ่อใหญ่มื้อนี้
ครับวันนี้ก็ เอาไว้โอกาสหน้านะครับเนาะ
หรือฝากหยัง ฝากหยังไหมฝากหยังท่านผู้ชมนะฝากหยังท่านผู้ชมนะครับ
โอกาสหน้า ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Dr.สามปะปิ ให้เด้อครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ